สวัสดีครับ คุณกำลังชมสายลับฉบับกระเป๋านะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับกระเป๋าคนดังทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตึก GMM Grammy ครับ อยู่ที่ Act Channel นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้ศิลปินรับเชิญของเราจะเป็นใครตามผมมาเลยครับ เฮ้ยเหยื่อของเราวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่กวางเดอะสตาร์
เอาเรียกพี่เลยเหรอคะพี่
พี่กวาง
ทานอะไรดีครับ
งั้นขอสลัดน้ำใส
เป็ดอบซอส
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะอันนี้
อันนี้ อันนี้
อันนี้ด้วยค่ะ แล้วเครื่องดื่ม Being Body Line ค่ะ
Being Body Line ครับ
เริ่มต้นความสดชื่นแค่รู้จักเลือก ใหม่ Being Body Line มีใยอาหาร 13,000 มิลลิกรัม เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา
เจอเหยื่อแล้วอยู่ตรงนี้เลยเหยื่อของเราวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กวางเดอะสตาร์
เอาเรียกพี่เลยเหรอคะพี่
พี่กวาง เป็นไงบ้างตอนนี้ผลงานมีอะไรอยู่บ้างอัปเดตหน่อยดีกว่า
ตอนนี้นะคะก็มีซิทคอมค่ะเรื่องเฮงเฮงนะคะแล้วก็ยังมีพิธีกรทาง
ครับ
Act Channel ค่ะรายการเพื่อเธอแล้วก็
อ๋ อนี่ตะกี้เพิ่งจัดเสร็จสดๆร้อนๆเลย
ใช่เลยค่ะเพิ่งเสร็จค่ะแล้วเดี๋ยวจะไปเรียน acting ต่ออ่า
เอาเรียน acting เพิ่มต่อแต่งี้เราขอคั่นเวลาก่อนที่จะไปเรียน
ใช่ค่ะ
acting ต่อได้ไหม
ค่ะ
คือรายการเราเนี่ยชื่อสายลับฉบับกระเป๋า
ค่ะ
เราอยากจะมาเปิดดูกระเป๋าคนดังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือวันนี้เรามาทั้งทีเราอยากจะดูกระเป๋ากวางหน่อยได้ไหมว่ากระเป๋ากวาง
อยากดูกระเป๋าจริงเหรอลกนะ
มันมีอะไรบ้างยิ่งชอบเลยบางคนไม่ค่อยมีอะไรเลยผู้ชายบางคนนี่ของเต็มไปหมดผู้หญิงบางคนไม่ค่อยมีอะไรแต่อยากดูว่ากวางมีอะไรบ้างได้ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อ ได้ค่ะ
เอาล่ะขอดูกระเป๋าน้องกวางหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือทั่วไป
เอาเลย นี่ <laughs> ก็ไม่ค่อยจัดอะไรเรียบร้อยนะ
แล้วก่อนปกติเขาจะแยกนี่ว่าช่องนี้เป็นปากกาช่องนี้เป็นเครื่องสำอางอันนี้คือปากกากับเครื่องสำอางรวมกันเลย
ใช่ค่ะก็มีแบบว่าอายไลเนอร์มีที่ติดขนตานี่เลย
อายไลเนอร์สีดำ
อ่าใช่
ถ้าเกิดอยากจะใช้เป็นสีเฉียวๆหน่อยก็เอา
<laughs> ไม่ใช่
ไฮไลท์มาเขียนตาบ้าง
ไม่ใช่เอาพี่ฟอยลองไหม
โอ้ยเอาไว้ขีดบทสคริปต์
อันนี้ก็ขีดบทพวกสคริปต์อะไรอย่างนี้นะคะก็ปากกา นี่แล้วนี่ก็เป็นเป่าตัง
เป่าตังเฮ้ยทำไมเนอร์เป่าตังเป่าตังนี่เป่าตัง
ตัง ก็นิดนึงนี่ก็สายชาร์จแบตนี่
ที่ชาร์จแบต เอาแล้วนี่ก็ชาร์จแบตอันนี้ก็ชาร์จแบตเหรอคะ
อ่ะใช่อันนี้เป็นชาร์จอันนี้ค่ะ
อ๋อมีหลายเครื่อง
ใช่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่หลายเครื่องอันนี้เป็น
อะไรอีกอะ
ที่ชาร์จแบตสำรอง
อ๋อที่ชาร์จสำรอง
ใช่
แล้วที่ชาร์จปกติก็มีจะไม่ต้องสำรองอีกอะ
เราก็เปลี่ยนหัวไง ถ้ามันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเผื่อฉุกเฉินว่า
เผื่อฉุกเฉิน
เอาดอไม่มีที่ชาร์จก็ต้องใช้แท่นอันนี้
ถูกต้องค่ะ นี่ก็กุญแจบ้าน
กุญแจบ้าน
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 เยอะหน่อยนะพี่นะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ก็ยาดมเผื่อเป็นลม
เฮ้ยยาดมอันใหญ่จัง
ได้ฟรีมา
อ๋อได้ฟรีมาด้วยครับ
แล้วอันนี้ยาทาสิวเผื่อสิว
ลิปบาล์มเอาทาสิวผมใช้อยู่สิวเป็นสิวอยู่
เป็นสิวใช้เลย
เออ
พี่ไม่คิดว่าหนูจะรังเกียจเหรอ
ไม่คิดอะไม่สนใจ
สิวคือตุ่มเม็ดเล็ก ๆ ที่มีหนองเป็นไตสีขาวๆ อยู่ข้างใน เกิดขึ้นเพราะผิวหนังมีการอุดตันอยู่ใต้รูขุมขนจากหัวสิว ซึ่งสามารถอักเสบได้ง่าย ๆ ปัจจัยที่เกิดจากร่างกายเราเอง เช่น ฮอร์โมน กรรมพันธุ์ โรคเรื้อรัง ปัจจัยภายนอก คือปัจจัยที่เกิดขึ้นจากนอกร่างกายของเรา เช่น ยา เครื่องสำอาง สภาพแวดล้อม แสงแดด และอุณหภูมิ ความสะอาด และอาหาร ซึ่งเราสามารถป้องกันได้ค่ะ
นี่นะนี่มีหูฟังบลูทูธ
กุ๊กกิ๊กอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้ทีมงานเก็บไว้ โอเค เก็บไว้
โอ้ยไม่ใช่
โอเคเอางี้ดีกว่าน้องกวาง น้องกวางดูเป็นคนแบบ ดูสดใสบิงบังตลอดเวลา มีเคล็ดลับอะไรไหมบอกสาวๆวัยรุ่นหน่อยว่าทำไงถึงจะดูแลให้ดูสวยขนาดนี้
อันนี้นะคะก็ต้องดูแลจากภายในก่อนเนาะก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์เหมือนกันเวลากินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ก็เป็นเคล็ดลับแบบสำหรับน้องกวาง The Star นะครับ วันนี้ขอบคุณกวางมากๆเลยที่มาให้เราได้เปิดกระเป๋าแบบนี้นะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ เอาละฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะฮะสายลับฉบับกระเป๋าจะพาไปค้นกระเป๋าคนดังคนไหนห้ามพลาดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะพี่
สบายดีครับผม
พี่เชนนั่นเองพี่ที่เล่นหนังกับผมพี่มาพระโขนงด้วยกัน ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างพี่อัปเดตผลงานหน่อย
ตอนนี้ก็มีละคร
เบาๆเบาๆเบาๆเสียงดังเดี๋ยวยามมาไล่
มีละครช่อง3ครับ ก็ลูกไม้ของพ่อเล่นเป็นตอน